สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า นี่บ่าวราญกับสาวนงมาฮอดบ้านแล้วเนาะ
แม่นครับ
เฮาก็จะเอาดอกผักติ้วเฮามาต้มใส่ปลาเด้อจ้ะ
ต้มใส่ปลาซิวขาวที่เฮาใส่มาเมื่อวานนี่เนาะ
แม่น แม่นจ้ะ ต่อจากคลิปที่เฮาไปขึ้นเนาะ ไปขึ้นผักติ้วมาเนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮาสิไปแกงสู่พี่สู่น้องกินเนาะ
เฮ็ดกับข้าวเช้ากินกันครับ
แม่นจ้ะ ข้าวบ่ได้กินอยู่เนาะ ข้าวเช้าเนาะ หิวข้าวแฮงแล้วจ้ะ
มัน 2-3 โมง
3 โมงกว่า 9 โมงกว่าๆแล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวสาวนงกับบ่าวราญไปเฮ็ดกับข้าวก่อนเด้อจ้ะ เดือดได้ที่แล้วเนาะ
แม่นครับ
ในหม้อนี่ก็มีเครื่องแกงเด้อจ้ะ สาวนงโขลกพริก กระเทียม หอมแดง แล้วก็ใส่เกลือลงไปนำเนาะ
มีปลาข่อนำตัวหนึ่ง
แม่นจ้ะ แล้วก็มีใบมะกรูด แล้วก็มะเขือเทศเนาะ
แม่นครับ
ใส่ข่าลงไปจ้ะ เนาะ แล้วเฮาก็สิไปกินอยู่เนาะ เขาสิถ่ายเบิดทุกขั้นตอนก็สิช้าแฮงเนาะ เฮาก็ใส่ปลาของเฮาลงไปเด้อจ้ะ
ปลาซิวขาว ปลาขาวที่เฮาหามาได้ครับ
เอาคั่วก็ฟรีซไว้เนาะ
แม่น
ต้มใส่ผักติ้วได้หลายจ้ะ
ใช้เวลาต้มบ่โดนเด้อครับ ปลาขาวปลาซิว
น้ำปลาแดกแป๊บเดียวก็สุก เฮาก็ใส่ไปแล้วเด้อจ้ะ น้ำปลาแดกเป็นผงชูรสเป็นหยังใส่เรียบร้อยแล้วจ้ะ หาบ่าวราญไปเอาข่าโดนแฮง
กินเป็นแกงขุดยาก
ปล่อยให้เพิ่นเดือดก่อนเนาะ
ปลาเฮาก็สุกแล้วครับ
ใส่พระเอกของเราลงไป
ผักเลย
ดอกผักติ้วใส่หลายๆเนาะ เอาเป็นผักก็เดี๋ยวพอเพิ่นเขาผสมแล้วมาแล้วเนาะ
บ่ผสม
ดอกเพิ่นหลายจ้ะ อย่างหนึ่งแต่ถึงต้มแล้วซะหน่อยก็มักออกส้มๆ
ผักหลาย
แซ่บ เอามาเฮาก็แบ่งป้าเพิ่นเอาไปซุปไปวัดนำเนาะ
ครับ
แบ่งพี่น้องนำทางนำจ้ะ เพิ่นเห็นเพิ่นเอิ้นใส่เนาะ เพิ่นก็เลยเอาแวะไปให้เพิ่นซุปกินจ้ะ ให้เปื่อยเด้อ คนแห้งก็บ่ได้เนาะ
คนแห้งบ่ได้เด้อ ปลาขาวเนาะ กดลงซ้ำพอแล้ว
เดี๋ยวเอาต้นหอม เอาผักหอมเปรย์กับอีตู่ลงจ้ะ ต้นหอมมื้อนี้ ต้นหอมในตู้เย็นขาด <laughs> นี่จ้ะ ผักหอมเปรย์กับอีตู่เนาะ เฮ็ดง่ายๆแบบบ้านๆเด้อจ้ะ แล้วก็จะไปกินข้าว แล้วก็ได้ซิมนี่ แต่ว่าคิดว่าสิพอดี
ซิมเบิ่ง
เอาเลยค่ะ
ปิดฝาไว้จักหน่อย ปิดอยู่บ่
บ่ปิดดอก เดี๋ยวคันปลาแต่ว่าเพิ่นก็สุกแล้วล่ะ คันบ่ ตอนเพิ่นบ่ทันได้สุกนี่ปิดฝานี่ แต่ว่าเพิ่นกลิ่นคาวเนาะ คันปิดก็คือต้องแง้มๆฝาจักหน่อย
สุกแล้วล่ะ
สุกแล้ว สุกแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
กินข้าวกับบ่าวราญสาวนงครับ เอาพร้อมเสิร์ฟเลยครับ
เด้อจ้ะ มากินข้าวกับบ่าวราญกับสาวนงเด้อจ้ะ ต้มปลาซิวข้าวปลาขาวใส่ดอกผักติ้วจ้า เดี๋ยวเราก็สิแบ่งไว้ซุปนำจ้ะ แพ็คไว้ให้แม่นำ ซุปใส่ปลาข่อคือสิแซ่บ ใส่ปลาทู ปลานิลไปซั่นแหละ
ปลาหยังก็แซ่บเบิด
จ้ะ มาจ้ะ มากินข้าวกับบ่าวราญกับสาวนงเด้อจ้ะ
เด้อครับ
อันนี้แกงขี้เหล็กเราเหลือแต่คืนนี้เนาะ
เหลือแต่น้ำ
เด็กๆกินตอนเบิด
นะครับ กินข้าวกับต้มปลา ต้มปลาซิวข้าว ปลาขาวครับ โอ้ ครับ
คำใหญ่เลย
น้ำเบิดบ่
เดี๋ยวดูบ่
จ้ะ
สุดยอด มันนั่งบ่สวยหน่อยมาห้อง แล้วมันก็จะห้องเก็บของใหม่เลย
เออ เอาอีกแล้ว นี่เนาะ
สมให้จ้ะ
จบไปรวยดีฮะ
อ๋อ บ่สมไปเลย ดีเนาะ
ไม่ดี
ปลาเขาก็มันดีเนาะ จ้ำแจ่วแนะนำจ้ะ
นี่ไข่ผมนะ ปลาหวาน
มันขั่วเนาะ ต้นหนึ่งน่ะมันกำลังจ่อดอกเนาะ
แม่น
ดอกแดงๆ กำลังบ่ทันบานนะจ๊ะ คนน้อยใจหัว
ฝนก็บ่ตกเลยเนาะปีเนาะ
ปกติช่วงกลางเดือนนี่ตกเลยเนาะ
มันมาเฮามันมาฮอดจักเทื่อเลย มาอยู่ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก บ่ทันบ่เป็นหยังดอก
แม่เด็กไปโรงเรียนเงียบแม่งจ้ะ
ดีดี นี่คืออยากเสียงหยังเป็นเสียงหยัง
เรื่องกับหมาเห่าบัด
มาเสียงไก่
ยังไง เด็กโรงเรียนเพิ่นไปเลี้ยงไก่เนาะ เลี้ยงไก่ตีแหน่ ไก่บ่ตีแหน่ หลายแฮง พ่อใหญ่เฮาก็กินข้าวแล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะ กินกับแกงขี้เหล็กก่อนแต่เช้าพุ้นน่ะ เมนูต่อไปซุปเนาะ มาแล้ว
แม่น
แต่ว่าคันสิแบบเอาแต่ยอดตัวนี้หลายแฮงเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่มันเป็นยอดหลายกว่าดอกเนาะ แต่ละต้น
แม่น ต้นไหนเพิ่นบ่แก่เพิ่นก็บ่ออกดอกเลย ต้นเพิ่น
มาแม่
เป็นต้นใหญ่
มากินข้าว สอง ไปหอมเนาะ มากินที่ล่ะ กินแล้วบ่
นั่งอยู่ในหม้อ
มันแซ่บอีหลี
แซ่บ ผักติ้วสดๆ มาต้มใส่ สุดยอดนะ
พอดีละบาดเนาะ มันผิวก็แม่นส้มแห้งเดี๋ยว แซ่บแห้ง
มันกันไปเลยนะ
ป้าเพิ่นมาเอามื้อหั้นจะให้ไปฮอดปลาค่อก้างเนาะ ให้เพิ่นไปป่นใส่ซุปใส่เนาะจ้ะ ไปบ้านมื้ออื่นเช้า เฮ็ดคำใหญ่ๆ คือตวงดีธรรมดา
คำใหญ่ดี
เอาเบิดบ่
เบิด
เบิดก็เฮ็ดปีใหม่ตั๊ว
หาแหไปตึกปลาค่อใหญ่มาต้มใส่ แหละเสีย
น้องว่าปลาค่อใหญ่เป็นก้างหลาย ปลานิลดีกว่า ลูกกินหญ้าก็ ปลาค่อก้างน้อยไปหลายเลยอะ ตับกับหมูก็ใส่
เอาเยอะนะ เยอะ
ปลาก็มันดีนะมันนะ
เอาไปกินมือไหน ก็จังเหมือนไปเล่นอยู่
โอ้ย ขี้คร้าน
หึ
เขาจะมือโอ้ย ขี้คร้าน
คนรู้ตัวเขานิดนึง
อ๋อ
ไอ้ฝากเป็นหมา
เอาลงไปบ้านเลย แค่ตัวนางกินข้าวนี่ มื้อคืนถ้าน้องนอนในบ้าน หายใจบ่ออก เมื่อยแฮง ออกมานอนข้างนอก จนแจ้งน่ะ ลูกออกมาหาพัดลมมาให้ พอหลับโกนต้นทวนบ่ทราบไผ
ตลาดนอนในเฮือน อังตะนงไว้ข้างนอก
แล้วน้องนอนหน้าบ้านกับลูกสาวกับน้องมะนาว นอนอยู่แก่สองคนแม่ลูก นี่เสียงพอกูโกโกอยู่ บ่ฮอดซากันเลย
ว่ามันออกมานอนเลยเสียเนาะ
น้องหายใจบ่ออกเมื่อคืนเป็นแน่นๆ น่ะ ก็เลยออกมานอนอยู่โล่งๆ หน้าบ้านนะจ๊ะ
มันมานอนเล่นซื่อ ฮ้อนเย็นได้ข้าวก็ไป แต่นอนจนสอดแจ้ง
แกงมับ ต้นหอมเป็นแม่บ่เข้าไป หาพัดลมมาเปิดซะน้องว่าเป็นพัดลมพังแล้ว ซะน้องบ่ค่อยได้อยู่บ้าน เพราะแม่ตัวนี้เปิดได้อยู่ มาเปิดให้แม่ โอ้ย กัดความแฮงลูกก็ได้ ย่านยุงกัดแม่ พ่อโกน
นอนหลับโอ้โห เมื่อย เมื่อย
แล้วผักติ้วใส่ไหมวะ ข้างเอาผักติ้ววีลงอีก
อยู่ก็ยังหลายตัวอยู่ ตักไปสิ
บ่ พอแล้ว อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
แซ่บนะ ชอบคนขายแพงเนาะ 20 บาทน้อยหนึ่ง มันแซ่บเนาะ หายากนำล่ะจ้ะ เพราะว่าเพิ่น คันผู้บ่ฮู้จักก็บ่จักไปอาหารเนาะ อย่างต้นเพิ่นก็สูงนำเนาะ
บางพื้นที่ก็บ่ค่อยมีได๋
บางจังหวัดเพิ่นก็ฮอดบ่ฮู้จักกันเลยเนาะ ว่าเนาะ อาจสิมีบางจังหวัดที่เพิ่นบ่ฮู้จักเนาะ ผักติ้วเนาะ
บ่ค่อยมี แต่ว่าไปปลูกไว้อยู่นะ
แซ่บ กะต่าสาวนงนี่พี่น้องถามว่าขายบ่ บ่ได้ขายเด้อจ้ะ สาวนงมักซื้อ
เห็นแต่เห็นหลังในตาเลยจนรอหลากแต่ละหม่อง
บ่จอดเป็นจั่งใดครับ บ่จอด
เอาไปจอดเถอะ สิงี้
นั่นคือสิ่งนี้ คลิปนี้ก็เป็นเฮ็ดคลิปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่บ้านเนาะ
แม่นครับ
พอได้พ้อพี่พ้อน้องเนาะจ้ะ ก็จะพ้อกันคลิปใหม่เนาะ มื้ออื่นก็จั่งมาลุ้นมาตามเบิ่งจ้าว่าบ่าวราญกับสาวนงสิพาพี่น้องเฮาไปเฮ็ดหยังเนาะ
แม่น
คลิปนี้บ่าวราญสาวนงลาไปก่อนเด้อจ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า จะพ้อกันคลิปใหม่จ้า
น้องเอาผักติ้วไปให้ยายครับ แบ่งให้ยาย ครับ ผักติ้วไปให้ยายสูบน้ำครับ